รถเกษตร เป็นโฟร์วีลครับใช้งานได้ครับ
มาชมต่ออันนี้เป็นรถเกษตรแล้ว
รถเกษตรแล้ว
ก็เป็นรถจี๊ปเหมือนกัน
จิ๊บอ่าเป็นรถแลนครับ
อ๋อแลนด์โรเวอร์
ของอังกฤษครับ ครับ แต่อันนี้เอาตัวถังออก
คันนี้
ทำเป็นรถเกษตรใส่ปุ๋ยใส่อะไร
คันนี้ป๋าก็ขับ
ครับช่วงล่างของรถแลนด์โรเวอร์เลยครับ
ขายไหมคันนี้
ขายครับ
ขาย
อันนี้แปดหมื่นห้าครับ
ขายเท่าไหร่คันนี้ แปดหมื่นห้า
ครับ
อันนี้วางเครื่องนะครับป๋าตัวนี้
อ่าเครื่องเอ่อสองพันสี่ร้อยซีซีของ
สองพันสี่ร้อยซีซี
ของเอ่อ เครื่องของโตโยต้าครับ
ขับได้เลย
ขับได้เลยครับ อันนี้เขาล็อกประตู เครื่อง
แปดหมื่นห้าครับ
เครื่องเกียร์เป็นของโตโยต้าแล้วครับช่วงล่างของรถแลนด์โรเวอร์
เครื่องเกียร์ของโตโยต้า ช่วงล่างของแรน
ครับ
แลนด์โรเวอร์
แลนด์โรเวอร์ก็คือคันคันแดงเนี่ย
ก็คือนี่ครับ
คันเขียวนี่ก็ใช่แลนด์โรเวอร์
นี่นะแลนด์โรเวอร์อันนี้ขาย
คันนี้ก็ขายนะครับ สองแสนแปดหมื่นครับ
สองแสนแปดหมื่น
ใช่ครับ
คันนี้เป็นยังไงบ้างครับป่ะ
อ่าเป็นเครื่องเอ่อโตโยต้าสองพันสี่ร้อยซีซีดีเซล
ก็คือวางเครื่องใหม่แล้ว
ครับวางเครื่องใหม่แล้ว
ขับได้เลย
ขับได้เลยครับ
โอ้ดูทะเบียนครับ สวยงามมากเลย นี่นะขับได้เลยครับ
ครับ
คันหลังล่ะครับ
ข้างหลังก็เป็นแลนด์โรเวอร์ครับ
แลนด์โรเวอร์เหมือนกัน
ครับแลนด์โรเวอร์เหมือนกัน
แลนกับจี๊ปนี่อันไหน
อ่าจิ๊ปนี่คือจิ๊ปนี่คือของอเมริกาครับ
จี๊ปของอเมริกา
ครับแลนด์โรเวอร์เป็นของอังกฤษครับ
อ๋อจี๊ปจะแพงกว่า
อ่าจิ๊ปจะแพงกว่าครับ
หรือเปล่าครับ จี๊ปจะแพงกว่านะครับ
ครับ แต่บางคันลูกค้าเอา เอาไปเติมไปแต่งอะไรแล้วก็มันก็อาจจะ up ราคาขึ้น
ครับ
ครับอันนี้คือแท็กแต่งให้เหมือนเดิม
คันนี้ราคายังไงครับป่ะ
ครับอันนี้แสนห้าครับ
แสนห้าโอ้คันนี้ก็ไม่แรงนะ
ใช่ครับ ครับ ราคาไม่แรง
นี่ครับ แต่อันนี้วางเครื่องให้ใหม่แล้ว
วางเครื่องเรียบร้อยแล้วครับวางเครื่องนิสสัน
วางเครื่องให้แล้วครับ
เอ่อ เอส ดี ยี่สิบสามครับ
ตัวนี้เครื่องนิสสันครับ
ดีเซลครับ
เอส ดี ยี่สิบสาม
ครับแสนห้าหมื่นบาท
แสนห้านะครับ
ครับ
ขับได้เลย
ขับได้เลยครับ
โอ้โห เห็นจดจดไว้ขับได้นะครับ
ครับ
ฝั่งโน้นล่ะครับมีอะไรบ้าง
ตอนนั้นก็มีเอ่อรถ รถจิ๊ป
เข้าได้ไหม
ครับเข้าไปฝั่งนู้น
น่าจะได้อยู่ เนี่ยแล้วรถเก๋งล่ะปะ
รถเก๋งก็ ของ จะเป็นซีตองครับเขาขายครับ
ขายเหมือนกัน
ครับซีตองของฝรั่งเศส
รถฝรั่งเศส
ครับอันนี้สองหมื่น
สองหมื่น
ครับ
ขายสองหมื่นเอง
ขายสองหมื่น
มันขับได้หรือยังครับ
อ่าคันนี้ก็ ก็ขับมาจอดครับ
ขับมาจอดนะแต่ว่าจอดนานแล้ว
ขับมาแล้วมาจอดนี่ ใช่ครับ ก็ต้องอาจจะ อัพเป็นบางรายการเช็คบางรายการครับ
ต้องเอาไปเช็คหน่อย ขายสองหมื่นนะคันนี้
ขายสองหมื่น รถวอลโว่ก็สองหมื่น
วอลโว่
ครับ
นี่ครับคันรถเก๋งสีดำ
ครับ
สองหมื่นครับ
ครับ
แล้วกระบะนี่ล่ะปะ
กระบะนี้ อันนี้จะเป็นไทเกอร์ครับ
อันนี้ ไทเกอร์ขายไหม
ไทเกอร์ก็อันนี้ของลูกค้าครับ
อ๋อ
ลูกค้ามาฝากจอดแล้ว ยังไม่ยังไม่มาเอาครับทำเครื่องเสร็จแล้ว
รถลูกค้า ทำเครื่อง
ครับ อันนี้รถจิ๊บครับแสนห้าครับ
อันนี้ล่ะ อันนี้แสนห้า
ครับ
อันนี้คันน้อยๆเขาเรียกอะไรครับป๋าตัวนี้
ครับ เอ่อคันนี้จะเป็น J เจ สาม ครับ
อ๋อ เจ สาม
เจ สาม ครับ
นี่นะครับ
ช่วงสั้น
แสนห้าเนาะ
แสนห้าครับเครื่องเบนซินขับได้เลย
แสนห้าเครื่องเบนซินครับตัวนี้
ครับ เครื่องมิตซูบิชิเบนซิน อันนี้ก็เป็นเอ่อ มาฮินด้ามาฮินด้าคือ เอ่อบริษัท มิตซูบิชิผลิตในประเทศอินเดีย
มาฮินดา
อ่ามามาฮินทิราโรงงานมามาหินทิรา
มาหินทิรา
อ่าเขาเรียกมาฮินด้า
มาฮินดา
ครับ
อันนี้เป็นรถมิซู
เป็นเป็นรถเอ่อบิลลี่แต่ผลิตโดยบริษัทมิตซูบิชิก๊อปปี้บิลลี่มาครับ
อ๋อเป็นรถบิลลี่
ครับก็พูดง่ายๆก็คืออ่าเป็นรถมิตซูบิชิ
อ่ะฟังกันนะครับ เออมันมันมีโลโก้มิซู
ที่ผลิตในใน ฮะใน
เป็นก็คือแบบมิซูเป็นคนผลิต
อินเดีย ใช่ครับ
ผลิตแบบคล้ายๆรถบิลลี่
ใช่ครับ
วิลลี่
ครับบิลลี่
วิลลี่
ครับ
นะ อันนี้ก็ขายไหมครับคันนี้
อันนี้ก็มาฮินด้าครับ
ป้าอันนี้ขายไหม
ขายขายเหมือนกันครับ
ขายเท่าไหร่ครับตัวนี้
อันนี้สองแสนห้าครับ
สองแสนห้า
ทะเบียนครบ
อันนี้ใส่เครื่องอะไรครับตัวนี้
อันนี้เครื่องดีเซลครับ
เครื่องของมิซูเลยไหม
เครื่องสองพันสี่ร้อยเอ่อเอ่อโตโยต้าครับสองพันสี่เครื่องเครื่องเครื่อง
อ๋อเครื่องโตโยต้าครับสองพันสี่ร้อยซีซี
L L เดียวครับ ใช่ครับฮีโร่เครื่องฮีโร่
เครื่องฮีโร่
ใช่ครับ ตัวนี้
ขับได้เลย
ฮ่าฮ่าอันนี้ขับได้เลย
อันนี้ก็ ไอวิ่งโฆษณา
ใช่ครับโฆษณา เป็นจิ๊บเอ่อมาฮินด้าครับ
คันนี้จิ๊บมาฮินด้านี่ครับยี่ห้อ
มาฮินด้าครับ มาฮินด้า
อันนี้ยี่ห้อที่ผลิตเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับโรงงานมาฮินด้า
ยี่ห้อบริษัท
โรงงานในอินเดียครับ
อ๋อนี่ครับ
ผลิตแล้วก็ โดยบริษัทมิตซูบิชิเป็นคนผลิต
อืม
อ่าก๊อปปี้มาจากจิ๊บวิลลี่ แล้วก็ส่งมาให้
จิ๊บวิลลี่
พลเรือนใช้ให้ให้ทางทางไอ้
คันนี้ ประมาณกี่ปีครับ
คันนี้น่าจะ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ดน่าจะหกสิบปีครับ
โอ้โหหกสิบปี
ใช่ครับหลังสงครามโลกแล้ว
นี่ครับ
ครับ
คันนี้วางเครื่องหรือยังครับ
อันนี้วางเครื่องอะไรครับเป็นเครื่องเบนซินครับ
วางเครื่องใหม่ เบนซิน
ครับ อันนี้เครื่องเบนซิน
อ๋อ
อันนี้เอาทำหม้อน้ำอยู่
เครื่องใหม่ใช่ไหมครับตัวนี้
อันนี้เครื่องเบนซินครับ สิบสอง อาร์ โตโยต้าครับ
ไม่ใช่เครื่องเดิมใช่ไหม
ใช่ครับไม่ไม่ใช่เครื่องเดิม
อ๋อวางเครื่องใหม่แต่ว่าเป็นเครื่องเบนซินนะครับ
ครับเครื่องเบนซิน
ก็กำลังทำอยู่
ทำหม้อน้ำอยู่
คันนี้ก็ขาย
อันนี้ก็ขายครับ
เท่าไหร่ครับคันนี้
ตัวนี้สองแสนครับ
สองแสนบาท
ใช่ครับ
นี่ครับสองแสน
ครับ เครื่องเบนซิน
โอเค คันไหนต่อครับปะคันหลัง
ครับ
มีไหม
อันนี้เป็นจิ๊บจิ๊บโค้กครับ
จิ๊บโคก
โค้ก
โคก
โค้กบริษัทโคคาโคล่าเอามา
บริษัทโคก
ใช้งานก็เลยเรียกจิ๊บโค้ก อ่ะ
นี่ครับ
อันนี้เอามายกสูง
เป็นคล้ายๆหัวยาว
ติดตั้ง ครับติดตั้งพวงมาลัย power
อ๋อ มันไม่มีกระบะแล้วครับอ่ะ
ไม่มีกระบะครับกำลังรอรอซ่อมอยู่
ไม่มี แต่ขายไหมคันนี้
คันนี้ขายครับคันนี้ขายอยู่แสนนึงก็ขายครับ
ขายเหมือนกัน
เครื่องเขา
อันนี้ได้เครื่องใหม่ยังครับ
เครื่องเปลี่ยนเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ
เปลี่ยนเครื่องแล้วโอ้
ครับ
ขับได้เลย
ขับได้เลยครับใครสำหรับใครจะเอาไปปั้นต่อก็เอาไปได้เลย
นี่ครับ
ครับ
ขายเท่าไหร่มาหนึ่งแสน
ขายแสนเดียวแสนเดียวครับ
หนึ่งแสนนะครับ จิ๊บโคกโอ้โห
ครับ
สวยงามครับ คลาสสิกดีนะ
คลาสสิกดี
นี่นะ
ครับติดเครื่องแล้ววิ่งได้แล้วเรียบร้อยทำเบรกทำอะไรเสร็จแล้วเหลือแต่รอกระบะ
เป็น ประวัติยังไงนะปะตัวรุ่นนี้
ยังหาไม่มีหากระบะไม่ได้
ประวัติเขาแบบยังไงนะครับ
เอ่อจริงๆแล้วเป็นรถรถเอ่อจิ๊บเอ่อหลังสงครามโลก
อ๋อ
ก็ประมาณปีพันเก้าร้อยหกสิบกว่าขึ้น
เขาเอาไปใช้งานอะไรครับตัวนี้
ครับ เอ่อเอาไปให้เอ่อบริษัทโคคาโคล่าเอามาเอามาขายโค้ก
อ๋อ
ฮะเขาเลยเรียกจิ๊บโค้กจิ๊บโค้ก
จิบโค้กนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือบริษัทโค้กนี่แหละเอาไปใช้งาน
ครับ ครับ
ก็เลยได้ชื่อเป็นจิ๊บโค้กมา
จิ๊บโค้ก
โอเค
ครับ
โอเค ตอนนี้ก็พาชมครบทุกคันแล้วนะครับสำหรับรถจี๊ปที่ร้านศิริยางแดงนะ ก็น่าจะขายทุกคันนะครับป๋าแกก็ไม่มีรถคันไหนที่แบบหวงที่ว่าจะไม่ขายนะครับ ใครอยากได้สนใจก็แบ่งกันไปใช้นะครับนะยังไงนะครับป๋า
สมบัติผลัดกันชม
สมบัติผลัดกันชมโอ้
ครับ
ซื้อก็ขาย
ซื้อก็ขาย
อืม
ครับ
ไม่ซื้อก็เอาไว้ขับเอง
ครับเอาไว้ใช้เองครับ
ไม่มีคันที่คันไหนที่แบบสุดรักรักทุกคันเลย
รักทุกคัน รักทุกคันแต่บางบางคัน
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ
อ่าขออ่าขอเอาไปใช้ก็ขายในราคาถูก
คันไหนที่แบบ
ครับ
จะขอซื้อไปใช้งานก็จะแบ่งขายให้นะครับ
ครับไม่แพง
นะราคาก็ลดได้ทุกคันนะมาจากออกัสโปร
ครับ เราได้ทุกคัน ใช่ครับ
นะครับต่อรองได้ทุกคัน
ถ้าบอกว่ามาจากออกัส
มาจากออกัสนี่
ครับ
ลดให้พิเศษเลย
เป็นพิเศษเลยครับ
<laughs> โอเค คลิปนี้ก็ขอขอบคุณเฮียอานะครับเจ้าของร้านศิริยางแดง
ครับ
นะเดี๋ยว
อยู่ครับเอ่อพิกัด
พิกัดอ่ะเดี๋ยวแจ้งพิกัดอีกที่
เอ่ออู่สิริยางแดง
อูศิริยางแดงนะครับ
สามสิบเก้าหมู่สอง สามสิบเก้าหมู่ที่สองตำบลโคกมะขามอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า สี่ เก้า ห้า หก สาม ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า สี่ เก้า ห้า หก สาม ช่างอ๋าครับยินดีรับใช้ครับ
ช่างอานะครับโอเคก็ขอบคุณนะครับใครที่ชมคลิปแล้วนะครับสนใจคันไหนก็สามารถติดต่อสอบถามมาตามเบอร์นี้เลยหรือว่าอยากจะมาดูด้วยตัวเองก็ตามที่บอกไปนะครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ